ไม่งั้นมันจะเลื่อนลอยทุกคนอยู่ในสภาพเลื่อนลอยพอไปใช้เนื้อหาของ มหากรุณาบางบางประโยคเนี่ยเราตามไม่ได้
用那个无量仁慈的
มันเหมือนพอตามปั๊บมันจะลอยไปเลื่อนลอยไปอะไรอย่างเงี้ย
不要去择选。
ต้องฟังนะฟังในส่วนที่มันสมุจเฉทตัวสมุจเฉทเอง ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองพร้อมกันทุกอย่าง มันก็เลยทำให้มันตรัสรู้ช่วยกันพร้อมกันทุกอย่างไปด้วยตัดช่วยกันพร้อมกันทุกอย่างไปด้วย ไม่ต้องไปไหม้อะไรไง มันเป็นไหม้ที่ไม่เอาไหม้
就不用去布
ให้ถอยกลับมาไหม้ไม่เอาไหม้
的不要布，从布的不要布
ไม่ใช่แค่ไหม้นะอืม
不是光从布。
คำว่าถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองมันเป็นไหม้ที่ไม่เอาไหม้มันต้องยิ่งกว่าไหม้อะเหมือนกับมันคลายทิ้งคลายอ่ะคลายจากตัวมันเองคลายทิ้งคลายสิ่งเดียวกัน เป็นไหม้ที่ไม่เอาไหม้เป็นไหม้ที่ยิ่งกว่าไหม้ ไม่ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองเนี่ยถอยกลับมาไหม้ยิ่งกว่าไหม้เองถอยกลับมาไหม้ไม่เอาไหม้เองพร้อมกันทุกอย่าง ทุกอย่างต้องใช้คำว่าทุกอย่างด้วยมันจึงจะเป็นการโปรด ถ้าถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้ แบบเฉพาะตัวเองมันก็จะเป็นการจบให้เฉพาะตัวเอง จบให้เฉพาะตัวเองไง ซึ่งเราต้องหมายถึงทุกอย่างด้วยทดดำริเข้ามาทุกอย่างไปด้วยกันด้วย ทุกอย่าง อืม แล้วมันจะไม่ตัน เพราะคำว่าทุกอย่างเนี่ยมันมันเป็นเป็นมหากรุณา พร้อมกันเลยอ่ะถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอาเองอย่างเงี้ย ไม่เอาทิ้งไม่เอาเองถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองไม่ทิ้งไม่เองถอยกลับมาไม่ทิ้งไม่เองถอยกลับมาไม่ไม่เอาไม่เองอย่างเงี้ยอืม ล้างได้ดีอย่าให้ตันถ้าแค่ไม่เนี่ยยังไงก็ตัน <coughs> มันจะไม่ได้โปรดต่อมันจะตัน ที่ใช้คำว่าถอยเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันจะล้างไอ้ตัวตัณหาเพลิดเพลินให้ตัณหามาลำมาลอยตัณหาเพลิดเพลิน อย่างเนี้ยมันจะล้างสมุทัยตัวนี้ให้ตัณหาตัวนี้ให้ อืม แล้วมันเป็นไม้ที่ยิ่งกว่าไม้เป็นไม้ที่ไม่เอาไม้เป็นไม้ที่ทิ้งไม้เองก็จ้องเจิดจ้าออก อืม อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นทุกคนจะไม่เลื่อนลอย ไอ้คำว่าเลื่อนลอยมันก็เพลินๆไปอย่างเงี้ยอืม เรื่องเลื่อนเลื่อนลอย มันทำไมยังเพลินล่ะแล้วมันก็มีตัณหาปรุงแต่งตัวรู้ตัวเห็นก็เพลินไป ทีนี้มันจะนอกเหนือตัวรู้ตัวเห็นได้ยังไง นี่แหละก็ตรงนี้แหละลูกเพราะมีอะไรขับเคลื่อนตัวรู้ตัวเห็นก็ตัณหามันขับเคลื่อน ลักษณะที่มันอะไรกับอะไรนี่เรียกตัณหานั่นเอง ขับเคลื่อนตัวรู้ตัวเห็น นะถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองถอยกลับมา มันก็จะยุติตัณหาที่เพลิดเพลินให้ แล้วพร้อมกันนั้นมันก็ยิ่งมันก็จะ ทิ้งไอ้ตัณหาในตัวมันเองตัณหาที่มันตันอยู่กับที่ตัณหาที่มันตันอยู่กับไม่ตัณหาที่มันตันอยู่กับตัวไม่เกี่ยว ตัณหาที่มันตันอยู่กับตัวนิ่งตัวเฉยนี่ก็ตัณหาชนิดตัน ไม่ใช่ตัณหาชนิดไปตัณหาชนิดตันอยู่กับที่ เอาล้างตรงนี้ด้วยไง ถอยกลับมาไม่ไม่เอาไม่เองถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันก็มันไม่แค่นี้ ไอ้แค่นี้มันทิ้งตัวแค่นี้เอง นี้ทิ้งนี้เองมันไม่แค่นี้นี้มันก็ทิ้งตัวนี้เอง นี่ทิ้งนี้เองนี่ทิ้งนี่เอง อืมนั่นแหละ ทิ้งไม่เอาทิ้งเองทิ้งตัวทิ้งเองอย่างนี้มันเจิดจ้าหมดเลย นะเออเนี่ยก็ยิ่งกว่าตูมยิ่งกว่าบานไป ดีๆนุสติล้างดีๆเพราะแต่ละประโยคมันต้องหมายถึงตรัสรู้ให้กับสังสารวัฏ
每一句话都是要用来去指引
อย่ามาตัดแค่ตัดอย่ามาจบแค่จบ
而不是说把它贯通，
อย่ามานิ่งแค่นิ่งอย่ามาเฉยแค่เฉย
而不是说是在
อย่ามาทำเป็นดับแค่ดับ
平常里面，或不要在这个
มหากรุณา
熄灭中，
ต้องทุกอย่าง พร้อมกันไป
内容和实质必须要所有。
ไอ้ถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองเนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเองอ่าถึงทุกอย่างต้องคำว่าทุกอย่าง
的话，所有，
ตรงนี้มันจะทำให้เปิดกว้างในการโปรดในการจบช่วยในการตรัสรู้ช่วย
这样才会造成打开的窗口宽广，
มันจะเปิดกว้างมากขึ้น แล้วจะไม่อึดอัด
这样子才不会压抑。
อืม ไม่อึดอัด ทำไมตันก็ไม่อึดอัด
当我们自然就不会压抑。
อย่างไม่เอาตัวไม่เอาทุกอย่างก็ถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอาเอง
就比如说，所有一切都不要，连不要
อย่างเงี้ยไม่เลื่อนลอย จ้าเลยเจิดจ้าเลย
这样的自然的话是闪耀耀亮开的。
อืม
嗯，
คือจบช่วยแต่ละประโยคก็จบช่วยได้ตลอดกาลเลย
我也佛量大菩萨的话是
ไม่ต้องคือบารมีท่านน่ะเลยเลยการตรัสรู้แล้วไง
度化，
เลยการตรัสรู้เฉพาะ
他们的福报是
องค์แล้วเลยการตรัสรู้เฉพาะพุทธันดรละ
超越了佛陀住世时期
บารมีท่านโปรดสัตว์ตลอดกาล
必须要做一个佛陀住世期的福报了，是一直在度化，
ตลอดกาล
是一直
ก็หมายความว่าจนกว่าสังสารวัฏมันจะจบไปด้วยกัน
就是一直到整个
ดังนั้นท่านกลั่นกรอง
世界结束，
โดยนิพพานสรุปสังสารวัฏมายาวนานมากกับองค์พุทธะ
他们的提炼
ในแต่ละพุทธันดรแต่ละพุทธันดร
度化在每一个佛陀住世期，每个佛陀时期
อืมดังนั้นถึงท่านนั้นไม่ประชุมบารมีลงสู่การตรัสรู้เป็นพุทธะแต่ว่าท่านสามารถตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ได้
他们的那个福报，他们
โปรดสัตว์
是已经是随时可以作为一个佛陀
จบ อรหันต์
去拒绝，但是他们的
จบความเป็นสรรพสัตว์
却是一直度化。
โปรดสัตว์ให้เป็นโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์ได้ ทั้งนั้น มันเป็นมาเนี้ย ล้วนแล้วแต่สัมพันธภาพกันหมด
这些都是
แต่ละพระองค์
每一位每一尊都是有过连接的，大家
อืม ประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าห้าพระองค์นี่คือแยกนะ คือมันเป็นมันเป็นสัมพันธภาพกันหมดโดยเนื้อหาของมหาบารมี
每位菩萨都是这样分开的，内容同时都一样，
แล้วก็ร่วมกับทุกหมู่ทุกเหล่า
然后也和
กับโพธิสัตว์ทั้งหลาย
每一类每一群众都一起
แล้วก็ นี่นะ
相互的具体的度化。
เหมือนกับปณิธานเนี่ยเป็นปณิธานที่จบช่วยสังสารวัฏตลอดกาลเลย
这言的话就是帮着
จนกว่าสังสารวัฏจะจบไปด้วยกัน
轮回世间一起结束，永远度化。
อะไรเงี้ย ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้จบตรงที่ไม่ยึดติด
所以所有一切都不是说结束于不执着，
ไม่ใช่แค่ยึดไม่ยึด
不仅是在抓与不抓，执着与不执着，
ทุกอย่างก็ต้องจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
所有一切都是要源自于
ไอ้ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเนี่ยมันจะมีผลทำให้มันไม่อยู่แค่ยึดไม่ยึด
不抓住也不抓住，不仅是在
แล้วมันจะกลายเป็นมหากรุณาที่ไปหลุดช่วยสังสารวัฏต่อไปอีก
抓与不抓，这样子呢就会变成大慈大悲，去帮着
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดเนี่ย
轮回世间一起解脱，无关于抓与不抓。
นั่นแหละสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดเนี่ย
那些无关于抓与不抓的，
มันจะยิ่งกว่ายึดไม่ยึดมันจะกลายเป็นมหากรุณาที่ไป
超越抓与不抓的，
วิมุตติช่วยสังสารวัฏต่อไปอีก
那那种变成大慈大悲，帮着轮回世间一起熄灭熄灭。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไปไม่ไม่ไปด้วยกันนี่ก็เหมือนกัน
无关于不与不复的，
มันจะไม่อยู่แค่ตัดหรือไม่ตัด
这样的话不只是在断与不断熄灭
มันจะไม่อยู่แค่ดับไม่ดับ แต่มันจะกลายเป็นเนื้อหาที่จะไปตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ดับล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆมันจะไม่แค่ตัดแค่ดับ
那会变成帮着轮回世间一起解脱的内容它不仅是局限在断与不断，
ดังนั้นเบสิกของมหากรุณาคือคำว่าทุกอย่าง
所以大慈大悲的基础那就是所有。
จะใช้ประโยคไหนสรุปก็ต้องหมายถึงทุกอย่าง
所以当去运用的话，必须意味着所有，
คือสรุปพร้อมกันไปทั้งสังสารวัฏ
同时整个轮回世间同时一起走，
นั่นแหละคือการดำเนินมหากรุณาอยู่
这就是在推动着大慈大悲
อืม จบช่วยและจบจบและจบช่วยสังสารวัฏไปพร้อมกัน
结束，同时帮着轮回世界一起结束。
อืม อย่าลืมคำว่าทุกอย่าง
所以一定不要忘记所有。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่อย่างเงี้ยก็คือทุกอย่าง
无关于不与不复的，均于所有。
ถ้าอย่างเนี้ยมันก็กลายเป็นไร้ร่องรอย
这样子的话，自然的变成
ล้างไปด้วยกันคลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน
无痕迹来帮着消散解脱，
ไปด้วยกันเลย
同时的一起。
เนี่ยทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองได้หมด
所有一切都是
ประโยคไหนก็ได้
来自于心不抓住本身
เพราะมีคำว่าทุกอย่าง
同时于所有的一切，
คือไม่ต้องไปสารวนในการคอยไม่ยึดอะไรไอ้คำว่าไปไปคอยไม่ยึดอะไรเนี่ยยังเห็นแก่ไม่ยึดอยู่
不用去循环抓住什么，
ยังเห็นแก่ได้ยังเห็นแก่จะเอา
还是
ยังเห็นแก่ความไม่ยึดอยู่มันจะเอาไง
在那个在抓与不抓，还是
พยายามจะไม่ยึดนั่นพยายามจะไม่ยึดนี่พยายามจะไม่ยึดสิ่งนี้สิ่งนั้น
是努力的要
มันเห็นกับความไม่ยึดติดมันจะเอาอยู่
那还是有在要，
เอาความไม่ยึดติดอยู่
所以要还是执着不抓住，
อันนี้ไม่ผ่าน ไม่ผ่านเลย
这样子还是
เออ
没有考过。
นั้นทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละ
所有一切
ไม่ต้องไปเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยกับการไม่ยึดอะไร
都是不抓住于什么，
เออคุณไม่ต้องไปหลงเหนื่อยกับการไม่ยึดอะไร
你不用循环在那里边去累，
แล้วก็ทุกอย่าง
所有
อย่าลืมเขาทุกอย่าง
一定不要忘记
ดอกบัวคุณต้องบานให้กับสังสารวัฏ
你的那个莲花一定
เพราะคำว่าทุกอย่างนั่นแหละ ดอกบัวของทุกดอกกำลังกำลังบานให้กับสังสารวัฏอยู่
那就是每一朵莲花都在开，绽放开，给予轮回，
คุณกำลังให้หมากให้ผลกับสังสารวัฏอยู่
都在利益于整个轮回世间，
เพราะมันเป็นบานทิ้งบานไง
因为那是开丢开，
มันเป็นทุกอย่างที่มันไม่ใช่อะไรในทุกอย่างมันเป็นทุกอย่างที่มันไม่เอาในทุกสิ่งทุกอย่าง
一切都的没有所有，
มันเป็นทุกอย่างที่มันไม่ใช่การเอาซ้อนลงไปในทุกสิ่งทุกอย่าง
那是所有的没有
มันก็เลยกลายเป็นเนื้อหาของวิมุตติให้กับสังสารวัฏเป็นหมากเป็นผลให้กับสังสารวัฏเป็นเนื้อหาของวิมุตติหลุดช่วยสังสารวัฏคลายช่วยสังสารวัฏหลุดช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆเพราะคำว่าทุกอย่าง
任何夹杂在所有帮着轮回世间一切的机说帮着轮回世间会消散，所以一定不要忘记所有。
จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
不抓住
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองทุกอย่าง
一定不要忘记所有。
สละก็จากสละตัวสละเองนั่นแหละจบ
舍也是一样的，舍掉舍的本身，
ไปด้วยกันเลยทุกอย่าง อย่าไปหลงเบี้ยหัวแตกสละนั่นสละนี่จนเหนื่อยไปหมด
不要要舍掉这，舍掉那，
เมื่อยไปหมด ไอ้ตัวสละมันถูกตัณหาปรุงแต่งให้ไปสละสิ่งนั้นสิ่งนี้
因为那样的话，你的舍被你的欲望在装扮。
ทุกอย่างก็จากสละตัวสละเองนั่นแหละ
要所有一切都是舍的，舍掉舍的本身，连舍的本身也舍，
จบตัวสละ ทุกอย่าง
所有。
ไปด้วยกันพร้อมกันไปทุกอย่าง
要同时于所有，
เนี่ยอย่างนี้คือมหากรุณา
那这是大慈大悲，
กำลังคลายช่วย หลุดช่วยสังสารวัฏ
正在消散来帮
กำลังไล่ล่องรอยล้างช่วยสังสารวัฏหรือเรียกว่าว่างล้าง
来帮着
ช่วยสังสารวัฏนั่นเอง
间，你叫做空来帮助轮回世间，
มหากรุณา ทุกอย่าง
所以一定不要忘记所有，
มันไม่ใช่เรื่องของการสร้างบารมีเพื่อเอาบารมีละ
而不是说那种去见到福报而去要福报，
ไม่ใช่ไม่ใช่
不是，
ไม่ใช่นิสัยที่เห็นกันได้เห็นก็เอา
不是说那种
อันนี้เป็นเรื่องมหากรุณา
在要和不要的作用。
มหากรุณานี้ไม่ได้เห็นแก่ว่างไม่ได้เห็นแก่นิพพาน
大慈大悲的话，没有去看重说空与不空，
ไม่ได้เห็นแก่วิมุตติ ไม่ได้เห็นแก่นิโรธ
没有去去看重这个境界，
ไม่ได้เห็นแก่ความพ้นทุกข์
也没有去看重说是解脱也不解脱，
มหากรุณาเนี่ยมาจากไม่เอามันแค่ตัวไม่เอาเอง
源自于
ไม่ใช่จะมาเอาความพ้นทุกข์มาเอาความว่างมาเอานิพพานเอาวิมุตติความหลุดพ้น
不要本身也不要的，不是去要离苦，要解脱，不是那样子的。
ไม่ใช่ มหากรุณาเนี่ยนอกเหนือความเห็นก็ได้เห็นแก่เอา
大慈大悲的话，超越这些
นอกเหนือความเห็นแก่นิพพาน
呃要
นิพพาน
这些
ช่วยสังสารวัฏอย่างเดียว
这是以涅槃来帮助轮回世间，
ไม่ใช่นิพพานเพื่อนิพพาน
不是涅槃只为了涅槃，
นิพพานก็คือสังสารวัฏเลย
涅槃那就是整个轮回世间，
นิพพานคือทุกอย่างไปด้วยกันเลย
那就是所有的一切，
นี่คือมหากรุณา
那是大
นิพพานแห่งมหากรุณาทั้งหลายก็คือทุกอย่างไปด้วยกันเลย
对涅槃的内容和实质，
นั่นแหละจึงเรียกว่านิพพานล้างสังสารวัฏ
而不是说
แต่นั้นเมื่อดำเนินตามเนื้อหามหากรุณาแล้วนั่นก็ต้องดีๆคำว่าทุกอย่าง
所有一切一切离开，所以一定不要忘记所有。
มหากรุณาดำรินี้
所以你的那个念一定要好好的，
จะสืบสารมหากรุณาปณิธานของทุกท่านทุกองค์ได้
所以每一个人要好好的，你要去学习这个大慈大悲的话，就好好的，
นี่ที่มีปณิธานในการจบช่วยสังสารวัฏตลอดกาล
那就是要一直好好的度化，永远。
จะได้สืบสานมหาปณิธานแห่งมหากรุณา
这样子的话，你才去传承
ในการจบช่วยสังสารวัฏ
无量的
อย่าลืมคำว่าทุกอย่าง
那个誓言，
แม้แต่การตื่น
大明的，所以一定不要忘记所有。
ธรรมดาของทุกคนทุกอย่างตื่น
你平时那种醒都是所有
แม้แต่โพร่งทุกอย่างโพร่ง
就像你痛
อย่าลืมคำว่าทุกอย่าง
有痛，一定不要忘记所有，
เพราะมันจะมีผลต่อสังสารวัฏทันทีคำว่าทุกอย่าง
因为那个当下就有
เมื่อคุณตื่นอยู่สังสารวัฏก็ตื่นตามเมื่อคุณโพร่งอยู่สังสารวัฏก็โพร่งตามพอได้
有意义轮回世间。因为你痛的话，那轮回世间就
รับอานุภาพโพร่งกระแสโพร่งนั้นไปด้วยปลุกเร้าจิตวิญญาณที่หลับไหลตื่นขึ้นมา
那
แช่จมงมสารวนให้ตื่นขึ้นมา
该经轮回世间的众生也会随之
มันมีผลหมด
起痛。
และจากมายึดแม้กระทั่งตัวมายึดเองของทุกคนก็เหมือนกันก็คือทุกอย่าง
所以这一点受到的当时一定不要忘记
จากมายึดแม้กระทั่งตัวมายึดเองเนี่ย
也会导致
มันก็มีผลทำให้วิมุตตินี้ถึงแก่สังสารวัฏ
那自然的有
มหากรุณาในการหลุดช่วยสังสารวัฏจบช่วยสังสารวัฏถึงทันที
这种帮助轮回世间交相解脱，
แต่นั้นอย่าลืมคำว่าทุกอย่าง
所以一定不要忘记所有，
พร้อมกันไปทุกอย่าง
同时与所有一起，
ถ้ามันอย่างนั้นแล้วมันจะบอดเรื่องมหากรุณา
要不然的话，我们会在那个呃，
บอด เรื่องมหากรุณา
在那个大慈大悲中有盲点。
คือจะไม่ได้ตรัสรู้เลยว่าเนื้อหามหากรุณาเป็นยังไง
那样的话，还是没有了悟大慈大悲的内容，
มาอยู่แค่นิ่งอยู่แค่เฉยอยู่แค่ดูอยู่แค่รู้อยู่แค่เห็นอยู่แค่สุขสบายอยู่แค่ธรรมดานี่บอดหมด
在在这里边在那些
บอดเลยตันอยู่แค่นั้นแหละ
那样的话还是还是在忙，
จะไม่ตรัสรู้เลยว่ามหากรุณาเป็นยังไง
还是没有了悟大慈。
大悲的内容。
แค่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่ไม่มีอะไรแค่ว่างก็แค่ยังแค่อยู่
那那还是在局限。
นั้นมหากรุณานี่ไม่ได้เห็นแก่ว่างละ
大慈大悲的话，
ไม่ได้เห็นแก่ไม่มีอะไรมันไม่ได้อยู่แค่ว่างไม่ว่างไม่ได้อยู่แค่มีอะไรหรือไม่มีอะไร
没有就是在
ไม่ได้อยู่แค่จบไม่จบ
有什么或没有，
ไม่อยู่แค่หลุดไม่หลุดไม่ได้อยู่แค่พ้นไม่พ้น
都会只是在解脱与不解脱。
นั่นแหละสิ่งที่ เป็นที่มาของบัญญัติที่เรียกว่าสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้น
那这些才是呃那个
เป็น
关于
บัญญัติที่มาจากมหากรุณาทั้งนั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด
大慈大悲的
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับจบไม่จบมันเป็นบัญญัติที่มาจากมหากรุณาทั้งนั้น
关于结束与不结束，关联不关联，这就是那个大慈大悲
ที่ไม่ได้แค่จบ
不仅是结束，
ที่ไม่ได้แค่พ้น
也不仅是解脱，
ที่ไม่ได้แค่ไม่ยึดติด
也不仅是说不执着，
ที่ไม่ได้แค่ไม่มีอะไร
不仅是说没有，
ที่ไม่ได้แค่ว่าง
不仅
ที่ไม่ได้แค่นิพพาน
也不仅
ที่ไม่ได้แค่ดับ
也不仅是在
นี่ออกมาเป็นมหากรุณาเลย
那些都
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับดับไม่ดับ
无关于熄灭与不熄灭，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้น
那些无关于解脱与不解脱。
นะมันจะสะท้อนถึงความ ไม่ยึดติดสู่สังสารวัฏไปเรียบร้อยเลย
这样子的话反射出来，
เพื่อแผ่ไปเรียบร้อย
所有那些都不抓住，
อนุภาพในการคลายช่วยหลุดช่วยมันเป็นไปเองเลย
那这样的话，你的能量这样的帮你消散解脱。
นี่ถ้ายังเลื่อนลอยอยู่เราก็ต้องถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองทุกอย่างใช้ประโยคเหล่านี้นะ
不像
ทุกอย่างถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง
所有都都是
มันก็จะมาตัดตัวตัดเองให้ยุติตัวยุติเองให้จบตัวจบเองให้
不了不的停止。
แต่ให้ใช้คำว่าทุกอย่างไปด้วย ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง อย่าลืมคำว่าทุกอย่าง เพราะเพราะอะไรถ้าคุณลืมคำว่าทุกอย่างปั๊บเนี่ยการที่คุณถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองเนี่ย
那你会
มันก็จะจบแค่จบ
在故里边，
ดับแค่ดับ
在结束你的
ยุติแค่ยุติแต่คุณยังไม่เกิดมหากรุณาเลย
那大慈大悲还没有，
เออมันจะเรื่องเป็นเรื่องเฉพาะตัวไงจบเฉพาะตัวยุติเฉพาะตัว
都是
นั้นคุณต้องดำริคำว่าทุกอย่างไปด้วยไอ้ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองในทุกอย่างถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง ทุกอย่างถอยกลับมาไม่ยึดตัวไม่ยึดเองทุกอย่าง
原不抓住本身，抓住所有，
อย่าลืม แล้วนั่นน่ะมันจะไม่เป็นการจบอย่างเพาะมันเป็นการจบให้ด้วย
会是自我的结束，
จะไม่ดับเฉพาะมันจะเป็นการดับให้กับทุกสิ่งอย่างไปด้วย
而是以熄灭的
เพราะคำว่าทุกอย่าง
所以就源自于
มันเป็นเบสิกแห่งมหากรุณาดำริ
是大慈大悲的基础。
ไม่ใช่เรื่องเฉพาะ